ทุกคนต้นนี้เราก็ จับพันไปได้นิดเดียวเนาะเพราะเขายอดไม่สูงนะคะ ปรากฏว่ามันมีนี่หน่อเยอะมากเลยก็ผ่านตาไปนะ ไม่ได้เอาออกค่ะ อันนี้เราก็ต้องเด็ดออกให้หมดนะคะ หน่อแบบนี้นี่นี่เนี่ยเห็นไหม หน่อแบบนี้ต้อง เอาออกไม่งั้นพลังงานก็จะไม่ไปลงที่เถาค่ะ เราจะให้พลังงานลงที่เถานะคะ เราก็ นี่ แล้วปรากฏว่าอันนี้หน่อใหญ่ใหญ่เนี่ย อันนี้ก็ต้องตัดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็จะกลายเป็น แย่งพลังงานไปเยอะมาก ตัดยังไงเราก็มาดูนี่นะ ตัดนี่เลยค่ะ นี่ แล้วก็อันอื่นก็ต้องเอาออกให้หมดจ้า ทุกต้นนะคะต้องทำแบบนี้ค่ะ อันนี้เรากันเหนียวไว้สามกิ่งเนาะ บางทีพายุมาเนี่ยมันจะตีมันจะหักไปหรือว่า หอยมากินนะคะ มากินรอบๆเนี่ยค่ะ ก็ตายไปหนึ่งกิ่งอะไรเงี้ยก็เหลืออีกหนึ่งกิ่งค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย